SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอฟินเซนต์ ยานเซนกองหน้าคลับไก่ที่ใช้คำว่าโลกลืม ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในอดีตสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์เคยมีนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าที่โชว์ฟอร์มที่ดีออกมาอยู่มากมายหลายคน และกลับกันก็มีนักเตะอีกหลายคนในตำแหน่งกองหน้าที่โชว์ฟอร์มออกมาแบบไม่คุ้มค่าเหนื่อย ซึ่งถ้าจะให้นึกถึงกองหน้าที่ฟอร์มเข้าขั้นปวดขมับ ผมเชื่อว่าในความคิดของแฟนสเปอร์สหนึ่งในนั้นคงจะมีชื่อของอดีตหัวหอกชาวดัชอย่างฟินเซนต์ ยานเซนอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ฟินเซนต์ ยานเซนหรือชื่อเต็มของเขาคือวินเซนต์ เปตรุส อันนา เซบาสเตียน ยานเซน โดยในสมัยเยาวชน ยานเซนเคยเป็นเด็กในศูนย์ฝึกของเฟเยนอร์ดมาก่อน แต่สุดท้ายนักเตะก็ไม่สามารถเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้ ก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมอัลเมเร่ซิตี้สโมสรในลีกรองของเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล 2013-14 ก่อนที่เขาจะใช้เวลาที่อยู่กับอัลเมเร่ในการฝึกฝนเพื่อให้ฝีเท้าของเขาโดดเด่นขึ้น ช่วงเวลาประมาณ 2 ปีที่ฟินเซนต์ ยานเซนค้าแข่งกับอัลเมเร่ซิตี้ผลงานภาพรวมของนักเตะถือว่าทำได้อย่างโดดเด่นอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ โดยการทำไปถึง 32 ประตู 12 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ 74 นัด โดยด้วยฟอร์มที่เข้าขั้นดูดีจนทำให้ฟินเซนต์ ยานเซนเริ่มมีชื่ออยู่ในสื่อแดนกังหัน ซึ่งก็มีหลากหลายสโมสรในประเทศบ้านเกิดที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม ก่อนที่สุดท้ายแล้วจะเป็นอาเซตอักมาที่คว้าตัวเข้าไปในราคาแค่ 500,000 ยูโรเท่านั้น ฤดูกาล 2015-16 ถือเป็นซีซั่นแรกที่ฟินเซนต์ ยานเซนในวัยแค่ 21 ปี ได้โอกาสลงเล่นฟุตบอลในลีกสูงสุดของประเทศอย่างฮอลแลนด์เอเรดิวิซีถึงแม้จะเป็นปีแรกบนลีกสูงสุด แต่เขาก็สานต่อฟอร์มการเล่นจากสมัยที่อยู่กับอัลเมเร่ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในปีนั้นยานเซนลงเล่นทุกรายการ 49 นัดทำไป 32 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์แต่หากนับเฉพาะในลีกเขาลงเล่นไป 34 นัด และทำไปได้ถึง 27 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่งผลให้วินเซนต์ ยานเซนคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของลีกไปครองอย่างเหนือความคาดหมาย จากผลงานที่โดดเด่นจนถึงขั้นคว้ารางวัลดาวซัลโวของเอเรดิวิซีทำให้ชื่อของฟินเซนต์ ยานเซนเริ่มโด่งดังออกไปนอกลีกบ้านเกิดแล้ว ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตัน อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วอล์ฟบวก หรือแม้แต่ทีมยักษ์ใหญ่ในฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2016 สโมสรที่เริ่มมาแรงในช่วงเวลานั้นก็ได้แก่ท็อตแนมฮอสเปอร์แม้จะสนใจช้าแต่เป็นทีมที่คว้าเร็วสุด วันที่ 12 กรกฎาคม 2016 ท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ประกาศคว้าตัวฟินเซนต์ ยานเซนกองหน้าจากอาเซตอักมาวัย 22 ปี ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 17 ล้านปอนด์ โดยสโมสรก็หวังว่าฟินเซนต์ ยานเซนจะเข้ามาแข่งขันในตำแหน่งกองหน้าร่วมกับแฮร์รี่เคนและซนฮึงมินได้เป็นอย่างดี เมื่อฤดูกาล 2016-17 เริ่มออกสตาร์ท จากหัวหอกที่เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวลีกดัช ฟินเซนต์ ยันเซนกลับกลายเป็นกองหน้าเรดาร์บอร์ดไปซะอย่างนั้น แม้นักเตะจะได้โอกาสลงสนามอยู่หลายนัด แต่ส่วนใหญ่ยันเซนจะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม ไม่ต่างจากในรายการบอลถ้วยที่ตัวของฟินเซนต์ ยันเซนก็ได้ลงเล่นไม่ค่อยครบ 90 นาที เบ็ดเสร็จแล้วยันเซนลงเล่นรวมทุกรายการ 38 นัด แต่ถ้าคิดเป็นนาทีคือ 1,348 นาที และทำไปได้แค่ 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ซึ่งถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ย ฟินเซนต์ ยันเซนได้ลงเล่นกับท็อตแนมฮอสเปอร์นัดละประมาณ 35 นาทีเท่านั้น ถือเป็นฤดูกาลแรกที่ย่ำแย่ในการมาค้าแข้งต่างแดน แต่แฟนบอลหลายคนก็ยังพอเข้าใจในเหตุผลที่เขาเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ประกอบกับการที่มีแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวจริง คอยลงเล่นค้ำแดนหน้าอยู่เป็นหลัก เลยถือเป็นเรื่องยากที่ฟินเซนต์ ยันเซนจะได้โอกาสลงเล่นที่มากมายเหมือนสมัยค้าแข้งในลีกบ้านเกิด จนมาถึงฤดูกาล 2017-18 หลายคนคงคิดว่าฟินเซนต์ ยันเซนอาจจะได้ลงเล่นที่ใกล้เคียงกับปีก่อน แต่ทว่ากลับผิดคาด เมื่อเขาได้ลงเล่นกับสเปอร์สเพียงแค่1นาทีในเกมที่พบกับเชลซี ก่อนที่เขาจะถูกปล่อยยืมตัวไปควานหาความมั่นใจกับทีมอย่างเฟเนบาเช่ในลีกของตุรกี ซึ่งผลงานของยันเซนกับการล่าตะข่ายในแดนไก่งวงยังถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เหตุผลเพราะนักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บหนักที่บริเวณกระดูกข้อเข่า เลยทำให้ยานเซนลงเล่นไปแค่ 18 นัด และทำไปได้แค่ 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ก่อนที่สุดท้ายนักเตะจะถูกส่งกลับท็อตแนมฮอสเปอร์ตามคาด ถัดมาในซีซั่น 2018-19 ช่วงเวลาที่เลวร้ายของฟินเซนต์ ยันเซนก็มาถึง เมื่อนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกฝ่าเท้าอย่างรุนแรง เลยทำให้เขาต้องใช้เวลาเกือบทั้งฤดูกาลในการพักฟื้น ก่อนที่เขาจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงท้ายฤดูกาลและได้ลงเล่นเกมลีกไป 3 นัด แต่จำนวนนาทีคือได้แค่ 36 นาทีเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมารวมทัพไก่เดือยทอง ฟินเซนต์ ยันเซนได้ลงเล่นรวมทุกรายการ 42 นัด ทำไปได้แค่ 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ซึ่ง 4 จาก 6 ลูกที่เขาทำได้มาจากการยิงจุดโทษ ส่วนอีก 2 ลูกมาจากการถวายพานจากเพื่อนร่วมทีม ก่อนที่ยานเซนจะยิงจบสกอร์เข้าไป และเมื่อสโมสรมองว่านักเตะอย่างฟินเซนต์ ยันเซนไม่น่าจะเป็นที่พึ่งของทีมได้อีกแล้วทำให้ในฤดูกาล 2019-20 ฟินเซนต์ ยันเซนก็ได้ย้ายออกจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปค้าแข้งในลีกเม็กซิโกกับสโมสรอย่างมอนเทเร FC ในราคาแค่ 6 ล้านปอนด์เท่านั้น พอนักเตะได้ย้ายมาหาความท้าทายกับสโมสรใหม่ ตัวเขาก็พยายามจะเรียกฟอร์มการยิงประตูสมัยอยู่เนเธอร์แลนด์กลับมาให้ได้ ซึ่งช่วงเวลา 3 ซีซั่นในเม็กซิโก ฟินเซนต์ ยันเซนลงเล่นกับมอนเทเรไปทั้งสิ้น 94 นัด ทำไป 24 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ แม้ผลงานการยิงประตูจะดูไม่เปรี้ยงปร้าง แต่อย่างน้อยยันเซนก็เริ่มมีความสำเร็จติดไม้ติดมือจากการที่คว้าแชมป์ลีกเม็กซิโก 1 สมัย แชมป์เม็กซิกันคัพ 1 สมัย และแชมป์คอนคาเคฟแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย จนเมื่อถึงฤดูกาล 2022-23 ฟินเซนต์ ยานเซ่นก็ได้ย้ายกลับมาค้าแข้งในเวทียุโรปอีกครั้งกับสโมสรในลีกเบลเยียมอย่างรอยัลอันทเวิร์ปซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะสามารถกลับมาทำผลงานที่ดีเหมือนตอนสมัยดาวรุ่งได้อีกครั้ง โดยการทำไป 21 ประตู 6 แอสซิสต์จาก 46 นัดรวมทุกรายการ มีส่วนสำคัญในการพารอยัลอันทเวิร์ปคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งจูบิแลโปรลีกและเบลเจียนคัพมาครองได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งในฤดูกาลปัจจุบันฟินเซนต์ ยานเซ่นในวัย 29 ปี ก็ยังคงลงเล่นเป็นตัวหลักในการช่วยให้ดิเกรทโอมีลุ้นเกาะกลุ่มหัวตารางต่อไป ค่าตัว 17 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวฟินเซนต์ ยานเซ่นมาร่วมทีม แม้จะเป็นค่าตัวที่ไม่ได้แพงเวอร์วัง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่านี่ถือเป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดของสโมสร อย่างไรก็ตามช่วงระหว่างที่เขาอยู่กับท็อตแนมฟินเซนต์ ยานเซ่นต้องพบเจอกับปัจจัยมากมายในแง่ลบที่ถาโถมเข้ามาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรื่องของอาการบาดเจ็บ การปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ หรือแม้แต่การตกเป็นตัวสำรองถาวรของแฮร์รี่เคนจึงไม่แปลกใจที่แฟนบอลส่วนใหญ่ของทัพไก่เดือยทองจะลืมชื่อของกองหน้ารายนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ